แบบฝึกหัด สามจุดสี่ นะคะ ให้นักเรียนเขียนแผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะจากข้อมูลที่กำหนด ข้อที่สองนะคะ เป็นข้อมูลจำนวนห้องของอาคารชุด คอนโดมิเนียม ในกรุงเทพมหานครที่สร้างเสร็จ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีข้อมูลดังนี้นะคะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีทั้งหมด ห้าหมื่นหกร้อยสอง ห้อง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สี่หมื่นสี่พันสองร้อยแปด ห้อง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มี สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ห้อง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สองหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบห้า ห้อง ที่มานะคะ มาจากกรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทย ให้นักเรียนสร้างเป็นแผนภูมิแท่งนะคะ เราก็จะสร้างเป็นแผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะได้แบบนี้นะคะ ตัวอย่างนะคะ ชื่อแผนภูมิก็จะเป็นจำนวนอาคารชุด คอนโดมิเนียม ในกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เส้นในแนวนอนนะคะ ระบุเป็นปีนะคะ มีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ส่วนเส้นในแนวตั้งนะคะ เป็นจำนวนห้องนะคะ โดยเริ่มที่ สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น สามหมื่นห้าพัน สี่หมื่น สี่หมื่นห้าพัน ห้าหมื่น ห้าหมื่นห้าพัน และ หกหมื่น นะคะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีจำนวนห้องชุด ห้าหมื่นหกร้อยสอง ห้อง ก็จะได้เป็นแผนภูมิแท่งรูปนี้ออกมานะคะ ต่อไปค่ะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สี่หมื่นสี่พันสองร้อยแปด ห้อง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีทั้งหมด สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ห้อง ความสูงของแท่งนะคะ ก็จะเลย สี่หมื่น ขึ้นไปนิดเดียวนะคะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สองหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบห้า ห้อง ก็จะได้เป็นแผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ